บทอ่านจาก พระวรสารนักบุญมาระโก บทที่ 14 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 16 และข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 26 วันแรกของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เมื่อเขาฆ่าลูกแกะปัสกา บรรดาศิษย์ทูลถามพระเยซูเจ้าว่า พระองค์มีพระประสงค์ให้เราจัดเตรียมการเลี้ยงปัสกาที่ไหน พระองค์จึงทรงใช้ศิษย์สองคนไป สั่งเขาว่า จงเข้าไปในกรุง แล้วจะพบชายคนหนึ่งกำลังแบกหม้อน้ำอยู่ จงตามเขาไป เขาเข้าไปที่ไหน จงถามเจ้าของบ้านว่า พระอาจารย์ถามว่า ห้องที่เราจะกินปัสกากับบรรดาศิษย์นั้น อยู่ที่ไหน เขาจะชี้ให้ท่านเห็นห้องใหญ่ชั้นบน ปูพรมไว้เรียบร้อย จงจัดเตรียมปัสกาไว้สำหรับพวกเราที่นั่น ศิษย์ทั้งสองคนออกเดินทางเข้าไปในกรุง พบสิ่งต่างๆดังที่พระองค์ทรงบอกไว้ จึงจัดเตรียมปัสกา ขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารอยู่นั้น พระองค์ทรงหยิบขนมปังตรัสถวายพระพร ทรงบิขนมปัง ประทานให้เขาเหล่านั้นตรัสว่า จงรับเถิดนี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยตรัสขอบพระคุณ ประทานให้เขา และทุกคนดื่มจากถ้วยนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่เป็นโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกเพื่อคนจำนวนมาก เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่ดื่มน้ำจากผลองุ่นใด จนกว่าจะถึงวันที่เราจะดื่มเหล้าองุ่นใหม่ ในพระอาณาจักรของพระเจ้า เมื่อขับร้องเพลงสดุดีแล้ว ทุกคนออกจากห้องเพื่อไปยังภูเขามะกอกเทศ คุณผู้ฟังครับวันนี้สมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้า ท่านนักบุญมาระโกบันทึกความเป็นมาของศีลมหาสนิท วันนี้พระเยซูเจ้า กับบรรดาศิษย์ของพระองค์รับประทานอาหารที่ห้องชั้นบนที่ได้เตรียมไว้ ในยุคของพระเยซูเจ้านั้นบ้านหลายๆหลัง ต่างก็มีห้องชั้นบนเป็นห้องกว้างใหญ่บางที่บางหลังคาเรือนก็จะมีบันไดขึ้นทั้งในตัวบ้านและนอกบ้าน คุณผู้ฟังครับการจัดเตรียมปัสกาของผู้คนในยุคนั้นก็รวมถึงการตั้งโต๊ะการเตรียมแกะปัสกาการเตรียมขนมปังไร้เชื้ออาหารและเครื่องดื่มอื่นๆตามพิธีกรรมนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังครับศีลมหาสนิทคุณพ่อขวัญทินวันก็ได้ให้ความหมายว่า หมายถึงเอกภาพหนึ่งเดียวที่ทุกคนต่างเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูเจ้า ในครั้งที่เราร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณเมื่อเข้าไปรับศีลมหาสนิทเราตอบรับว่าอาเมน นั่นเป็นการประกาศเอกภาพและความเป็นหนึ่งเดียวกันในหมู่คาทอลิกในหมู่คริสตชนของเรา ทุกคนรับปังจากก้อนเดียวกันและดื่มโลหิตจากถ้วยเดียวกันซึ่งนั้นก็หมายความว่าศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตคริสตชนและพระศาสนจักร ศีลมหาสนิทต้องกลายเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราคาทอลิกทุกครั้งที่เรารับศีลมหาสนิทก็เป็นการย้ำเตือนใจเราว่าทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นพี่น้องเดียวกัน พระคุณเจ้าหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์พระคุณเจ้าปู่ของเราก็ได้ให้ข้อคิดในวันสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าว่า ศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลางของความเชื่อคาทอลิกของเรา พระกายของพระองค์หล่อเลี้ยงเรา เพิ่มพลังเราและนำเราไปสู่พระทัยของพระเจ้า พระองค์อยู่ใกล้เรามีความยินดีที่อยู่กับเรา ไม่ทิ้งเราหากแต่พระองค์ปรารถนาให้เรามีความสุขกับพระองค์โดยศีลมหาสนิทผูกพันเราไว้กับพระองค์กับเพื่อนมนุษย์ จงทำสิ่งนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังและท่านที่เคารพ วันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ